มึงสร้างอีกป่ะพี่ เอาคืนเยี่ยมัน
กูเนี่ยตัว
แล้วเคสมึงโหดจริงพี่
กูดูตัวดึงดูดแมวน้ำอยู่แล้ว
แล้วมึงรู้ป่ะเมื่อกี้20 ดอลอ่ะมัน 0.00 นะพี่ออกอ่ะ
โอเค
ฝั่งเราเสือกออกไง เราไปเสือกดวงดีไงเฮีย ผมเอางี้อะพี่ดวงอะไรเอา 33เอามา
คลาสสิก
มันจะมาอีกไหมกูอยากรู้แค่นั้นอ่ะ
รอมันนิดนึงให้เวลามันทำใจ
เออกูเริ่มเลยอ่ะรอแม่งรอแม่ง
มาไอสัตว์เหมือนมันรอมึงอยู่อะ
มันไม่มาว่ะพี่ กูแค้นมึงเข้าใจป่ะพี่
แคน
มึงเข้าใจกูวะอยากชนะแม่งอ่ะ
เข้าใจ มันไม่มาแล้ว
โหมันกลัวแล้วไง
มันได้ 1,500แล้วเฮียคุ้มจะตายห่าเล่น300ได้1,500กำไร1,200
แล้วมึงสร้างกล่องเซียนน่ะเฮียมันแดกเราอ่ะกูไม่อยากยอมเลยอ่ะ
30,000 ซัมมอนออไปเลยอย่าไปกลัวมันมึงเจอกูแน่
กูอยากเขาคืนมันอ่ะเชี่ยมานะแม่งสัตว์แดกกูไอ้สัตว์ใครวะ ตามหาเดี๋ยวคลิปนี้ตั้งชื่อตามหาแมวน้ำแล้วมึงมา
ตามหาไอ้แมวน้ำ
พากกูเลย โอ้โหชิบหายเลยว่ะ
แม่งเอ้ย
กูแค้นว่ะเฮีย
เอ้ยเอเคเว้ย
กูแค้นเฮีย
กูแค้นไอ้เหี้ย อะไรดีมีดมืดมีดเว้ย เบาไปหน่อยวะขอแรงๆกว่านี้ขอตัวแรงอ่ะขอตัวแรง
ถ้าคำบิดมาคือจบเกม
นี่ไง กูบอกแล้ว
สัตว์มันคือราชาดวงดีแห่งการสร้างกล่อง Big Fuck Off Motherfucker My Love Off Yes ครับผม
มาเขียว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 
วู้จะมาชนว่ะพี่
ชนไปเลยชนดีๆชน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 
มากระจอกมากระจอกเราดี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 
มา
20อันนี้แหละไอ้เหี้ย
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมี
เหี้ยแล้วเกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า
ดหัวปักมีดหัวปักต้องมา
บับหัวปักมาไอ้เหี้ย
มีดหัวปัก
อูถ้าสเกเลโตมาอีกจบเลยนะพี่
Skibidi อ่ะ
Skibidi Toilet ดับเย็นเย็นแดกพี่โอ้โหไอ้เหี้ยมึงคือราชาสร้างกล่องเย้
เฮ้ ย 700ถือว่าดีได้ไอ้เงินขึ้นมันขึ้น
เหมือนคืนอะ แดกไอ้เหี้ยมาน้ำคืน
กำไรมากำไรคืนมากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่า มึงต้องเจอกูไอ้แมวน้ำ
มึงว่ามันจะมาอีกวะกูอยากเจอแม่งว่ะไอ้แมวน้ำอะ
ก็ไม่แน่นะเราต้องรีบตามต้องจอยอีกที
ว่าไม่กล้ากูหรอก
ใจเย็นใจเย็นจันแปะ
เอาแล้วพี่
ใจเย็น
เหรอขอโทษเพิ่มไปหน่อยต้องสร้างคำเลสก่อนนะ
สร้างไอ้พวกนี้ก่อนเดี๋ยวไอ้แมวน้ำมันจะเห็นพวกนี้มันเลยอยากเข้า
อ๋อเนี่ยไอ้เบาๆใช่ไหมไอ้เราซาเฮียนะซาเฮียไปเตียหลังมาอ่ะ
ซาเฮียเนี่ย อย่าลืมนะครับมันมีช่องติดตามอีกก็คือ PDN Lust นะครับช่องแป๊ะดูดแหนม แล้วก็อย่าลืมรหัสดองก็ต้องเป็นซอมบี้รัตทุกคนฝากด้วยนะครับ
เอาดวงดีดวงสวยมึงคิดว่าไอ้แมวน้ำมันจะกล้าเล่นมา500กูถามแค่นั้น เอาดวงดีดวงสวย รอแม่งคนเดียวกูรอมึงคนเดียวอ่ะกูจะกูแค้นมันอ่ะเข้าใจปะ
ใช่
ดวงดีดวงสวย
ย้ำดีไป
มา รอใช่แมวน้ำคนเดียว
ความดีกำลังมาเดี๋ยวขอเพลงใหม่ก่อน
โอ้โหเพลงเอาเพลงมาให้มันเลือกเพลง
ลลิตาไม่ไหวแล้วมันชื่ออะไรวะ
โอ้ย
ต้องปาลิสาวเว้ย
โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ผมชอบมากเพลงเนี้ยผมชอบเคเพราะเพลงนี้
ว่ามันไม่กล้ามาแล้วอ่ะไอ้แมวน้ำอ่ะ
รอมันก่อนมึงให้เวลามันหน่อย
มึงว่ามันดูคลิปเราปะ
มีสิทธิ์นะไอแมวเวนเนี่ย
ใช่ป่ะมันจำไซโกดากิฟได้อ่ะ
มันคือไอแคทวอเตอร์
แคปวอเตอร์คือแมวนะ
น้ำ
<laughs> เอาตรงตัว
ใจทำไมไม่ฟังและยกให้ใครทำใจพังบอกว่าเธอมีคนในใจเพราะมันเป็นกัน
พี่มีเรื่องเว้ย
ว่าไป
อันนี้ผมขอโทษด้วยนะ ผมขอโทษทุกคนเนี่ยผมเห็นคอมเมนต์อะโจมตีผมด้วยโจมตีพี่หยีด้วยว่าแบบบางทีอะมันดีว่าที่เราเบรกกันแล้วกัน
เรื่องอะไร อ้าวต้องเบรกกัน
แต่พอบางทีเบรกกันไม่อยู่ปุ๊บกูโดนด่าไงหยี
มันก็ต้องมีเบรกกันไม่อยู่บ้างบางทีอย่างเช่นเนี้ยตามล่าแมวน้ำเราเล่นดอลลาร์น้อยกว่าเดิมแล้วเราชิลแล้ว
500นี่ไม่น้อย
ฮะ
อันนี้คือเอาทุนมาเล่นหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ผม เพิ่งผ่าน 3,700 ดอลลาร์ไปอันนี้ผมชิลมากเข้าใจปะ
อ๋อ เข้าใจ
นี่ผมทุกคนใจเย็นนะเดี๋ยวรอไอ้แมวน้ำก่อน กูไม่รอแมวแล้วไอ้เหี้ย รอนานไม่ได้แปะเดี๋ยวแม่งเคลื่อน เดี๋ยวมันเคลื่อนจากคลาสสิก
อ๋อมากำลังซ้ายขวาหนีเราไง
มา underdog เดี๋ยวแม่งหนีมา B ไง
สัตว์เป็ด
แต่ฉันคงไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมหรอกนะคุณเธอ
สู้ไป
โอ้ยเฮีย
เราต้องเชียร์ทีม A นะครับ
เสียเลยว่ะ
ไม่ต้องเสียวพี่แป๊ะ คุณอยู่กับผม
มันแทงแบบนี้มันแทงแบบนี้สวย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 
คุณอยู่กับผมไม่ต้องห่วง
อ๋อไม่ต้องห่วงโอ้โหคำพูดนี้ไม่ค่อยดีเลยพี่มือเป็นอะไรสั่นป่ะพี่
กูเจ็บ หนังมันลอกหนังมันลอก
เจ็บเลย อย่าไปดึงสิ
ไปแย่เดี๋ยว
โอ้ย โอ้โหเฮีย170ดีว่ะ มันนำเราหน่อยพี่สวย
มันเจอเรา มันเจอ
รอเดี๋ยวเรามีดดวงดีกูลืมไปเฮียกูไปเชียร์มันทำเฮียมานะ
ไปเชียร์อะไรมันนะเชียร์เราดิ
โอ้โหไอสัตว์มัน Wi-Fi อีดอกทอง
มัน Wi-Fi ห่างเรานิดเดียวเองเนี่ยกลัวอะไรอ่ะ มันแค่ Wi-Fi
แต่เราอะไร
บลูทูธไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียเบากว่าอีกไอสัตว์
โอ้
โอ้โห 500อีอย่างสัตว์
ย เราก็มีเหี้ย500อ่ะ
500ถุงมือ
มั่งดิ500ไอ้สัส
เรามาแล้วเรามา500กับถุงมือ เรามามัน 500 ย้ำ
โอ้โห 500 แก
เอ้ยรอ comeback พี่
มีเหี้ยอะไรครับแบงค์โอ้ยกล่องงู
ม
โอจิมารุ
ีฮัมรัสอยู่พี่รอฮัมรัสพี่
ฮัมรัสโอ้โหฮัมรัสไปออกการ์ดมัน
เราฮัมรัสได้อยู่พี่เราฮัมรัสได้อยู่พี่โอ้โห
โอ้โห
เราสองเขายังไม่สู้พี่ โอ้โหดูอื้อเลยยัดแม่
โอ้โห
อยู่คนนี้ไม่มีสัก
โอ้โห
เลยกู
คลิปหน้าจัดไฟกลางคืนดีกว่า
โอ้ยกรุงเทพมหานครกูอ่ะโอ้ยอยากไปฟังว่ะ
กดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางที่ผมบอกไว้ข้างต้นด้วยใครกดก็ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคน
เชื่อ เฮ้ยผมขอโทษนะทุกคนที่ ผมรู้สึกว่า ผมแค้นอ่ะ แค้นให้แมวน้ำอ่ะ
กูก็อยากจะตามไปกินมันเลยมารอมันไง
มึงเข้าใจปะ
มันไม่มาเข้าใจมากินเราไปอ่ะแล้วมันกินตัวหนักไปด้วยอ่ะ
มึงสร้างตึงด้วยไง
สร้างตื่นมันเสือกหลุดไปได้ไงไม่รู้กล่อง21 ดอลในสัตว์ออกเป็นพัน
0.00 เฉยอ่ะมาเฉยอ่ะ โหย
คลิปหน้าเดี๋ยวว่ากัน
ถ้าแมวน้ำดูอยู่ให้คอมเมนต์ว่าอะไร
ให้มึงถ้ามึงแนวน้ำมึงดูอยู่ให้มาคอมเมนต์หน่อยว่า
ถ้าสมมติแมวน้ำมา
สร้างเยอะๆเดี๋ยวผมเข้ามาจอย
อุ้ย จริงปะเนี่ยพี่
กูมั่นใจว่ามันมา มันดูแน่ไอ้เฮียแหละ
แมวน้ำ เอาตรงนั้นแมวน้ำ อยากกี่ดันลองบอกผมลองอยากวัดกี่ดันบอกผมมาเอาวะ โมโหแล้วอ่ะกูโทษ
มีท้าแคทวอเตอร์ออกอากาศนะ
แมวน้ำแคปเตอร์
เดี๋ยวคลิปหน้าเลย